สวัสดีค่ะ เฟิร์นนะคะณชยการปากหวานค่ะ เป็นนักแสดงนะคะ วันนี้ก็มาฉีด Chanel ค่ะ เพื่อให้ผิวพรรณกระจ่างใสนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ใช้หน้าเยอะ แต่งหน้าแน่น แล้วก็แต่งหน้าค่อนข้างนานเลย ก็จะต้องเจอแบบฝุ่นละออง สิ่งอุดตันค่อนข้างเยอะ ก็เลยต้องมาบำรุงผิวกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะไตเติ้ลค่ะ ปีนี้อายุ 28 ปีแล้วค่ะ มาทำดูแลผิวหน้าเติ้ลมาฉีดเป็น Chanel นะคะ ช่วยบำรุงผิว
คือขั้นตอนของการฉีด Chanel นะคะ ก็จะมีการประคบเย็น แล้วก็คุณหมอก็จะมาคอยฉีดให้นะคะ ปลอดภัยมากๆเลยค่ะ
คุณหมอใจดีมาก <laughs> แล้วก็มือเบามากไม่เจ็บเลยเติ้ลแบบชิลนอนชิลมากๆเลย อันนี้ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะรอดูผลลัพธ์ว่าหลังจากฉีด Chanel เสร็จแล้วเนี่ยผิวเราจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ตอนนี้ก็รู้สึกผิวมันแววๆขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าอาจจะยังเห็นไม่ชัด เดี๋ยวอีกสักประมาณ 3 วัน 5 วัน 7 วันเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาเห็นผลลัพธ์ที่ชัดขึ้นนะคะ จะมีความเจ็บจี๊ดๆนิดๆนะคะ ช่วงบริเวณหน้าแก้มนะคะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่ามันเป็นส่วนที่มีเส้นประสาทเยอะที่สุดนะคะ ก็เลยจะรู้สึกเยอะกว่าส่วนอื่น นอกนั้นเนี่ยบริเวณหน้าผากแก้มด้านข้างหรือว่าคางเนี่ยไม่เจ็บเลยนะคะ เพราะว่าคุณหมอก็จะมีการประคบเย็นก่อนฉีดตลอดเวลา แล้วก็จะคอยรีเช็คว่าตรงไหนที่เจ็บไหมอะไรยังไงบ้าง แต่บอกเลยว่าไม่เจ็บเลยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาคลินิกที่ราคาน่ารักเดินทางสะดวกก็ลองดู Face Aesthetic ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เหมือนเติ้ลกับเพื่อนๆค่ะ
สำหรับ The Face Clinic นะคะ ก็เป็นคลินิกที่มีนวัตกรรมเสริมความงามแบบครบวงจร แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีทรีทเมนต์ มีอุปกรณ์ที่ครบถ้วน แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ดีมากๆนะคะ คุณหมอก็เก่งแล้วก็มือเบามากๆเลยนะคะ ก็ฝากใครที่อยู่ใกล้ๆ หรือว่าอยู่แถวไหนก็ตามนะคะ มาลองกันได้ค่ะ ที่ The Face Clinic ค่ะ